เอาละครับวันนี้ก็มาอยู่กับร้านเอลวิสสุกี้กับก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่สาขาสองอยู่ตรงข้ามกระทรวงพาณิชย์ เดี๋ยวผมขอมาชิมหน่อยเมื่อกี้ผมสั่งไอ้นี่มาสุกี้ทะเล ดูกุ้ง อันนี้เป็นสุกี้ทะเลอ๋อดูกุ้งกุ้งตัวเบ้อเร่อเลย ชิมกุ้งก่อนเลยดีกว่า สุกี้เขารสชาติใช้ได้นะกินได้กุ้งตัวใหญ่ ไก่ไก่นุ่มอร่อยน้ำจิ้มก็พอได้พอได้มาตรฐานเราขอลองก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ดีกว่า แต่ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ต้องกินกับซอสพริก มาชิมเลย ไก่เขาอร่อยไก่นุ่ม แล้วก็ผัดแบบว่ามีกลิ่นหอมกระทะไหม้หน่อยๆ ซอสพริกเขาก็ ซอสพริกยังเฉยๆอยู่ ยัง ไม่ไม่ไม่เท่าไหร่แต่ว่าก็กินได้ ก็พอกินได้ ราคาก็ตามเมนูเลยที่ผมถ่ายให้ดู ก็เดี๋ยวขอตัวกินก่อน เจอร้านต่อไป เอาละครับมาถึงร้านต่อไปนั่นก็คือร้าน อะไรวะอ้า อ้าต้มเลือดหมูอ่าอ้าต้มเลือดหมูแกงกะหรี่ เห็นเขาบอกว่าอร่อยเดี๋ยวผมขอชิมต้มเลือดหมูหน่อยแล้วกัน แต่ชิมน้ำก่อน อืม น้ำซุปจะหอมเข้มข้นพวกพวก พวกกระดูกหมูพวกอะไรพวกนี้ เทสหมูกรอบหน่อย หมูกรอบอร่อย อืม อร่อยใช้ได้ ดีดีต้มเลือดหมูนี่ดี ขอชิมแกงกะหรี่หน่อย แกงกะหรี่เขาก็จะใส่พวกอะไรนะฟักเฟิก มีฟักมีพริกแตงกวามีกุนเชียง มา แกงกะหรี่ก็ใช้ได้เฉยๆก็ร้านก็ตั้งอยู่ตรงข้ามอะไรวะโรงแรมแกรนด์ริชมอนด์ตรงข้ามเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์อยู่ริมถนนนะอ้าต้มเลือดหมูมีที่จอดรถ ใครสนใจก็ลองดูได้หมูกรอบอร่อยเจ้านี้ แกงกะหรี่ก็แล้วแต่คนชอบแต่สำหรับผมยังเฉยๆอยู่ ตับตับ แต่กุนเชียงดีกุนเชียงอร่อย กินกับกุนเชียงแล้วเข้ากันเลยแกงกะหรี่ ราคาก็ธรรมดาห้าสิบพิเศษหกสิบ แล้วก็เขามีพวกข้าวแกงพวกขาหมูพวกอะไรด้วย ใครสนใจก็มาได้นะตรงข้ามรัตนาธิเบศร์ ไปเจอร้านต่อไปดีกว่าวันนี้ยาวๆ เอาละครับมาอยู่กับร้านที่สามร้านสิริวัลหอยทอดผัดไทยเดี๋ยวขอชิมหน่อย หน้าตาก็ดูเลย ขอชิมหอยทอดก่อน เขาบอกว่าเป็นเมนูต้องลองนะ หอยทอดหอยทอดหอยเชลล์ นี่ จัดหอยเชลล์เต็มๆเลยเดี๋ยว มาลองดู แป้งกรอบ แป้งกรอบน้ำจิ้ม น้ำจิ้มออกหวาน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  ชิมจิ้มหรือเปล่า จะออกไปทางหวานน้ำจิ้มออกทางหวานเลย ส่วนนี้หอยแมงภู่ก็ไม่น่าต่างกันเท่าไหร่ แค่เปลี่ยนจากหอยเชลล์เป็นหอยแมงภู่นะ มา เหมือนกัน มันคือแป้งตัวเดียวกันแต่เหมือนหอยแมงภู่จะมีความเค็มเค็มเพิ่มจากหอยเชลล์อีกหน่อยนึงไม่ ลองผัดไทยว่ะ เราขอเทสผัดไทยหน่อย ผัดไทยห่อไข่สิริวัล ถ้าใครสายหวาน ลองได้ ถ้าใครสายหวานร้านนี้อร่อยเลยสายหวานนะ หวานหมด แต่ข้อดีร้านนี้คือเข้ามาเนี่ยแอร์เย็นฉ่ำบริกรนี่เพียบบริกรนี่เดินกันวุ่นเต็มร้านเลย นั่นคือสะอาดสะอาดแอร์เย็นมีที่จอดรถส่วนผัดไทยถ้าใครสายหวานมาได้ สายหวานมาได้หอยทอดเขาก็ดีแต่ผมไม่ค่อยชอบน้ำจิ้มหวาน แต่ผมไม่ค่อยชอบน้ำจิ้มหวานหวาน เจอร้านหน้าเดี๋ยวกินหน่อย ตาลอยหมดแล้ว เจอกัน เอาละครับก็มาอยู่กันอีกร้านหนึ่งนะฮะเป็นร้านที่ชื่อว่า เก่งเฮงเจริญก๋วยเตี๋ยวต้มยำก็เข้ามาครั้งแรกงงเลยฮะว่าเฮ้ยร้านก๋วยเตี๋ยวอะไรมาอยู่ในหลืบนี่วะ เหมือนโกดังอะไรสักอย่างเดินเข้ามาข้างหน้าเหมือนร้านเหล้าโอ้โหบรรยากาศมี รถ จักรยานมีซุ้มโอ้โหสวยเลยที่เปิดร้านเหล้าได้เลยนะตรงนี้ แล้วพอเดินเข้ามาเจอโอ้โหบรรยากาศแบบมีสวนมีต้นไม้ร่มรื่นนะคนก็เยอะอยู่ตรงถ้ามาจากรัตนาธิเบศร์ก่อนก่อนข้ามสะพานพระนั่งเกล้าอยู่ซ้ายมือเก่งเฮงเจริญก็แต่ก่อนนี้เป็นสนามบอลอ่ามาแล้วฮะ ข้าวผัดโบราณ ก็ไม่ได้มีแต่ก๋วยเตี๋ยวนะเขาก็มีตามสั่งมีอะไรพวกนี้ ให้ดูหน้าตาข้าวผัดโบราณที่เพิ่งมา มาเดี๋ยวเรามาชิม ต้มยำมันเลยดีกว่า นี่ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะถ้วยละกี่บาทวะสามสิบห้าบาทก็ถ้วยเล็กหน่อย ชิมน้ำก่อน มา รสชาติคือก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณ คุณเคยกินไหม ก๋วยเตี๋ยวต้มยำรสเข็นโบราณโบราณเลยรสนั้นเลย บอกเขาบอกลูกชิ้นกุ้งเด็ด อืมอร่อย เฮ้ย อร่อยว่ะ เป็นรสชาติที่ไม่ได้กินนานนะตั้งแต่เด็กๆใช้ได้ใช้ได้เลย ลูกชิ้นกุ้งก็ดี เราขอชิมเย็นตาโฟหน่อย ชิมน้ำก่อน เย็นตาโฟก็ ออกหวานนิดๆหวานนิดๆกลิ่นบางๆ ถามว่ากินได้ไหมกินได้กินได้ไม่น่าเกลียด เย็นตาโฟไม่น่าเกลียด อืม ลูกชิ้นปลาเฉยๆลูกชิ้นปลาเฉยๆแต่ว่าลูกชิ้นกุ้งอร่อย ดูข้าวผัดโบราณนะ ข้าวผัดแบบ ข้าวผัดซีอิ๊วอะ เทสหน่อยเด้อ บัก อืม รสชาติเหมือน เหมือนข้าวผัดตามสั่งตอนเด็กๆละข้าวผัดโบราณใส่ซีอิ๊วใส่หอมใส่มะเขือเทศ มีคะน้าเนี้ย เป็นรสชาติแบบว่าโบราณโบราณเลย ใช้ได้นะราคาก็ตามเมนูเลย ใครสนใจก็ มาเทสดูได้ แต่ผมสั่งกากหมูมาเพิ่มเลย นี่ กากหมูฟูๆเงี้ย ลุย กากหมูอร่อย ไม่มีหืนเลยกรอบ ก็ดีร้านนี้ดี ใครสนใจมาลองได้เลย ไม่ผิดหวังและราคา ราคาคือแบบกินได้เลย ราคาไม่แพง ที่สำคัญบรรยากาศดี ร่มรื่น ก็ร้านนี้อาจจะเป็นร้านสุดท้ายแล้วนะ กินไม่ไหวแล้ว ถ้ากินมากกว่านี้เดี๋ยวผมต้องไปลงรายการแข่งกินจุแล้วล่ะ อืมเดี๋ยวขอตัวกินก่อนแป๊บนึง ไป เอาละครับก็จบไปแล้วกับร้านก๋วยเตี๋ยวอาเก่งเฮงเจริญก็ตอนนี้อยู่นี่ละ เตี๋ยวต้มยำอยู่นี่ละก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับกด Subscribe ด้วยแล้วเดี๋ยวพาไปกินร้านอะไรกันต่อเดี๋ยวรอดูไปเสียงเจียเรียกผมละโอเคเจอกัน